สมมุติว่าเรามีสารละลายน้ำซึ่งมีกรดอ่อนอยู่ มันก็จะมีปฏิกิริยาสมดุล ก็คือเป็นสมดุลกับการแตกตัวของมันนะคะ ในสารละลายในน้ำนะคะ นี่ก็เป็นกรดอ่อนซึ่ง A สามารถเป็นโมเลกุลกลุ่มไหนก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเบสคอนจูเกตคู่กรดอ่อน ปฏิกิริยาอยู่ในสมดุลกับไฮโดรเจนไอออน บางส่วนก็จะกลับไปอยู่ทางซ้ายนะคะ บวกกับเบสคอนจูเกต A ลบ ในสารละลายในน้ำนะคะ และอย่างที่เราทำกับการไทเทรตกรดแก่ เราจะวัดค่า pH ของมัน เราจะวัดกราฟเอาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มีสเกล ตรงนี้ก็เป็น 0 นะคะ ตรงนี้เป็น 7 และตรงนี้ก็เป็น 14 นะคะ เมื่อเราวัด pH ของสารละลายเราในตอนแรก สมมุติว่าเรามีสารละลาย 1 ลิตรนะคะ แต่เราไม่รู้ความเข้มข้นของมัน และตอนแรกเราวัดค่า pH ได้เป็นประมาณนี้นะคะ pH เท่ากับ 3 เป็นกรดนะคะ แต่ไม่แก่มากเลยมี pH อยู่ที่ 3 แกนตั้งทางซ้ายมือนี้ก็คือค่า pH เหมือนกับวิดีโอที่แล้ว pH จะเพิ่มขึ้นเมื่อสเกลเพิ่มขึ้น นี่เป็นค่าที่เราวัดได้นะคะ แล้วเราจะไทเทรตกรดนี้กัน ซึ่งก็ทำเหมือนตอนเราไทเทรตกรดแก่ค่ะ แม้ว่าตอนนี้เราจะเป็นกรดอ่อน แต่เมื่อเราไทเทรตกรด เราก็จะต้องใช้สารที่เป็นเบสแก่นะคะ เช่นกัน ถ้าเราใช้ไทเทรตเบส ไม่ว่าจะเป็นเบสอ่อนหรือเบสแก่ เราก็ต้องใช้กรดแก่เท่านั้นค่ะ ดังนั้นกรณีนี้เราจะหยดสารที่เป็นเบสแก่ลงไปในกรดอ่อนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์เหมือนเดิม ซึ่งก็คือ NaOH และสมมุติว่าเรามีโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.5 โมลาร์นะคะ แล้วเราจะค่อยๆ หยดลงไปในกรดอ่อนครั้งละ 100 มิลลิลิตรค่ะ หรือ 0.1 ลิตร สิ่งที่น่าสนใจก็คือรูปร่างของเส้น curve ของกราฟการไทเทรตของเราอะนะคะ หรือ pH curve เรามาเขียนปฏิกิริยาของโซเดียมไฮดรอกไซด์กันนะคะ จะได้เห็นภาพชัดๆ โซเดียมไฮดรอกไซด์ NaOH จะแตกตัวอย่างสมบูรณ์เกิดไปทางเดียวนะคะ ได้เป็น Na บวกในสารละลายน้ำ บวกกับ OH ลบนะคะ ดังนั้นถ้าเราค่อยๆหยดลงไปครั้งละ 100 มิลลิลิตร 100 มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับ1/10 ของลิตร ค่าความเข้มข้นก็คือ 0.5 โมลาร์ ก็หมายถึงครึ่งโมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือก็คือครึ่งโมลของไฮดรอกไซด์ไอออนต่อสารละลาย 1 ลิตร ดังนั้น1ใน 10 ของ 1 ลิตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะเท่ากับ1/20 หรือ 0.05 โมลาร์นะคะ สมมุติว่าตรงนี้คือ 100 มิลลิลิตรนะคะ เราใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ไปแล้ว 100 มิลลิลิตร ก็จะเท่ากับ 0.5 โมล เพราะว่าแม้สารตั้งต้นเราจะเป็น NaOH แต่ว่าเมื่อมันอยู่ในสารละลายน้ำมันจะแตกตัว 100% ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสารนี้ 0.5 โมล ก็หมายถึง OH จะเป็น 0.5 โมลด้วยนะคะ NaOH จะได้แตกตัวแล้วได้ 0 OH 100% เพราะเป็นเบสแก่ ถ้าเรามี NaOH 0.5 โมล และเราค่อยๆใส่ไปในกรดอ่อน จะเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนไอออนนะคะทำให้ได้ความเข้มข้นของไฮโดรเจนไอออนลดลงและค่า pH ก็จะเพิ่มขึ้น นี่ก็เป็น buffer และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องท่องจำเอาไว้นะคะ โซเดียมไฮดรอกไซด์จะดูดไฮโดรเจนไอออน แต่ว่าสารนี้เป็น buffer เป็นกรดอ่อน ดังนั้นมันจะมีสมดุลของปฏิกิริยา และมันจะสามารถกลับไปเป็นกรดได้ ดังนั้นเมื่อเราทำให้ไฮโดรเจนไอออนลดลงด้วยการเติมเบสแก่ ไฮโดรเจนไอออนก็จะลดลง แล้วทำปฏิกิริยาก็จะเกิดไปทางนี้มากขึ้น เพื่อจะทำให้ไฮโดรเจนไอออนเท่าเดิม เพราะว่าระบบถูกรบกวนจากเบสแก่ที่ทำให้ไฮโดรเจนไอออนลดลง เมื่อความเข้มข้นลดลง มันจะเป็นยังไงคะ มันก็จะอยากเพิ่มความเข้มข้นให้เท่าเดิม ถูกต้องไหมคะ และเมื่อปฏิกิริยาเกิดไปทางนี้ สารนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้น ใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำให้เบสคอนจูเกตหายไป มีแต่ทำให้ไฮโดรเจนไอออนหายไป ดังนั้นเมื่อไฮโดรเจนไอออนลดลงระบบจะปรับตัวในการเพิ่มการเกิดปฏิกิริยาไปทางขวา และเมื่อปฏิกิริยาเกิดไปทางนี้โมเลกุลนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และเบสแก่ก็จะเอาโมเลกุลนี้ออกไปมากขึ้นด้วย และเมื่อเบสเอาสารนี้ออกไปก็หมายถึงเอาส่วนนี้ของสารนี้ออกไปด้วยนะคะ เพราะว่าสารนี้จะแตกตัวเป็นสารนี้กับสารนี้ และสารนี้ก็จะโดนเอาไป โดย reagent ซึ่งก็คือเบสแก่ของเรา สารนี้กลายเป็นสารนี้ และมีเบสคอนจูเกต ดังนั้นถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อเราเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป ซึ่งจะได้ตัวนี้บวกกับไฮโดรเจน และเมื่อเราใช้ไฮโดรเจนหมดแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อเราอยู่เหนือจุดนี้ แล้วเรายังคงเติมเบสแก่ลงไปอย่างต่อเนื่อง เราก็จะเพิ่ม pH เพราะว่าเราจะเพิ่มไฮดรอกไซด์ลงไป และมันไม่มีไฮโดรเจนให้จับแล้ว เมื่อเราเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป แล้วมันทำปฏิกิริยาจนสารนี้เป็นกลาง เราก็จะเหลือสารนี้ เราอาจจะบอกว่า pH ที่ 7 ที่กรดกลายเป็นกลางใช่ไหมคะ แต่เราจะไม่มี pH ที่ 7 เหมือนกับการไทเทรตกรดแก่นะคะ เพราะว่าเราได้เพิ่มเบสคอนจูเกตเข้าไปเรื่อยๆด้วย ซึ่งสารนี้มันเป็นเบสจริงๆ มีสมบัติของเบส และถ้าสารนี้เป็นกรดแก่ เช่นไฮโดรเจนคลอไรด์เราก็จะมีคลอไรด์ตรงนี้ด้วย แต่คลอไรด์ถึงมันจะเป็นเบสคอนจูเกตแต่มันไม่มีสมบัติของเบสนะคะ ดังนั้นมันจะไม่เพิ่มค่า pH ของเรา แต่สารนี้จะเพิ่มค่า pH ของเรา แล้วเราได้ทำมาแล้วในวิดีโอที่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราจับไฮโดรเจนหมดแล้ว จุดนี้ก็คือจุดที่จำนวนโมลเท่ากับจำนวนโมลของสารนี้ ซึ่งจะมีค่า pH สูงประมาณตรงนี้นะคะ และเมื่อเราหยดเบสแก่ลงไปเรื่อยๆ pH ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ อาจจะเข้าใกล้ 14 หรือมากกว่านั้น เพราะฉะนั้น กราฟของการไทเทรตของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และเช่นเคย เราจะดูตรงส่วนที่ชันที่สุดของกราฟนะคะ ตรงนี้คือจุดสมมูล เป็นจุดที่ไฮดรอกไซด์จับกันเป็นไฮโดรเจนจนหมดพอดี และไม่มีอะไรที่จะเพิ่มไฮโดรเจนให้เราได้แล้ว และที่จุดสมมูลนี้ เราก็ต้องดูว่าเราใช้ reagent ไปเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราใช้ไป 2 ลิตร reagent ของเรามีปริมาตร 2 ลิตร แล้ว reagent 2 ลิตรนี้มันเท่ากับกี่โมลคะ ปริมาตร 2 ลิตร ความเข้มข้น 0.5 โมลาร์ก็จะเท่ากับ 1 โมลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเติมไฮดรอกไซด์ไป 1 โมล เมื่อเราเติมไฮดรอกไซด์ไป 1 โมล เมื่อเราเติมไฮดรอกไซด์ไป 1 โมล ไม่ว่าตอนแรกเราจะมีสารนี้กี่โมล แต่สุดท้ายเรารู้ว่าเรามีสารนี้ 1 โมล ตรงนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้นของเรา หรือความเข้มข้นของ HA บวกกับไฮโดรเจนที่สมดุลตอนเริ่มต้นเท่ากับ 1 โมลาร์นะคะ โดยปกติที่เราพบเห็นค่านี้จะมากกว่าค่านี้มากๆกันนะคะ เราสามารถหาดูได้ถ้าเราดูค่า pKa ของกรดอ่อน ก็จะพบว่าค่านี้ต่ำกว่ามากๆนะคะ ดังนั้นนี่เป็นตัวบ่งบอกความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อน แล้วเราก็ไทเทรตมันไปเรื่อยๆ จนพบจุดที่มีการเปลี่ยนแปลง pH อย่างรวดเร็ว ถ้าเราเติมสารนี้ 2 ลิตร ซึ่งก็จะเท่ากับ 1 โมล ดังนั้นตอนเริ่มต้นเราก็ต้องมีสารนี้ 1 โมลเช่นกัน อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าตอนเริ่มต้นเรามีสารนี้ 1 โมล ดังนั้นความเข้มข้นตอนก่อนจะไทเทรตก็เป็น 1 โมลาร์นะคะ และถ้าเราบอกว่าสารนี้เป็น 1 ลิตร 1 โมลไม่ใช่ 1 โมลาร์นะคะ แต่เรารู้ว่ามันเป็น 1 ลิตร ก็คือมี 1 โมลในปริมาตร 1 ลิตร ก็คือโมลาริตี้เท่ากับ 1 ก็เอาไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ